คำนำ เพราะเหตุที่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ถึงต้นทางแห่งความเสื่อม อีกทั้งไม่แสวงหาวิธีที่จะพ้นไปจากความเสื่อม เราเราท่านท่านในยุคปัจจุบันจึงหลงอาลัยในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ไม่เข้าใจว่าที่แล้วมาก็แล้วไป คืออะไร ไม่ทราบว่าทุกข์ของวันนี้ก็ให้หยุดทิ้งไว้ในวันนี้ จึงเป็นเหตุให้ต้องทุกข์ไปเรื่อยๆ ทุกข์ของเราท่านทั้งหลายทุกวันนี้ ส่วนใหญ่มาจากคำว่า เปรียบเทียบ เช่น เปรียบว่าคนนั้นดีกว่าเรา คนนี้เลวกว่าเรา คนนั้นทำผิดแต่เราทำถูก เราทำถูกแล้วคนนั้นมาว่าเราทำผิด รวมไปถึงคนนั้นรวยมาก คนนี้จนมาก เปรียบเทียบบุคคลอื่นกับตนเองร่ำไป จนลืมว่าไม่เปรียบเทียบเสียอย่างเดียว ชีวิตจะเป็นสุขบอกไม่ถูกทีเดียว นิตยสารอิงธรรมะแนวกฎแห่งกรรมฉบับแรกเริ่ม ในมือของท่านผู้อ่านฉบับนี้ คือการดำริริเริ่มของสำนักพิมพ์ธรรมะทิวลิป โดยท่านเจ้าของของสำนักพิมพ์มีความศรัทธาว่า ธรรมะเป็นของดีวิเศษที่สุด เพราะธรรมะจึงทำให้เราท่านรู้จักกฎแห่งกรรม การเสนอเรื่องราวของมนุษย์ซึ่งเวียนว่ายอยู่ในกรรมดี กรรมชั่ว ถือเป็นความสุขทางใจของผู้จัดทำ เพราะเชื่อแน่ว่าเมื่อเราท่านรู้จักกรรมดีมากขึ้น รู้ผลของกรรมชั่วว่าเป็นเช่นใด ท้ายที่สุดคือความสงบเย็น เนื่องจากไม่มีใครในโลก นิยมยินดีในความชั่ว และรังเกียจคุณธรรมความดีแน่นอน